สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ บอนสีตัวนี้มีสีแดงเข้ม สีแดงออกเลือดหมูนะคะ เป็นบอนฟอร์มใบเยอะนะคะ แล้วก็เป็นใบ ค่อนข้าง รูปทรงค่อนข้างเหมือน จะใบไทยก็ว่าได้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะมีความด่างนิดๆหน่อยๆ พอเป็นเสน่ห์นะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าองค์หญิงน้อยนะคะ วันนี้เรามีองค์หญิงน้อยมาแบ่งกันในราคาดีมากๆเลยนะคะ องค์หญิงน้อยของเรามีทั้งหมด5กระถางนะคะ นี่นะคะ มีมาแบ่งกันทั้งหมด5กระถางนะคะ องค์หญิงน้อยนะคะ นี่นะคะ องค์หญิงน้อยของเราอยู่ในกระถาง5นิ้ว วันนี้ราคาพิเศษมากๆเลย เราแบ่งให้ที่ราคากระถางละ100บาทนะคะ กระถางละ100บาทเท่านั้นนะคะ องค์หญิงน้อยนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ กระถางไซส์นี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากว่าน้องเป็นบอนที่ ไม่ได้ว่าจะเป็นบอนโตนะคะ เป็นบอนฟอร์มกลางๆนะคะ สีใบแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างจะเต็มฟอร์มแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือโตขึ้นก็จะเข้มกว่านี้อีกหน่อย ไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะคะ นี่คือองค์หญิงน้อยนะคะ ใครอยากได้องค์หญิงน้อย โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใบก็จะประมาณนี้เลย มีความด่างนิดหน่อย แล้วก็สี อันนี้สีจริงนะคะ เราไม่ได้แต่งภาพใดๆ ไม่ได้แต่งแสงนะคะ นี่นะคะ กล้องไม่ค่อยจับภาพเท่าไหร่ นี่เลยนะคะ ใครอยากได้องค์หญิงน้อยรีบโทรมากันนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้ว เราแบ่งให้ที่100บาทเท่านั้นนะคะ ราคาดีมากๆเลย ใครอยากได้โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ มีบริการแพ็คส่งทั้งเก็บเงินปลายทางและก็แบบโอนนะคะ ส่วนค่าส่ง เราเริ่มต้นที่50บาทนะคะ ค่าส่งนะคะ ถ้าโอนเงินก็50ถ้าปลายทางก็ บวกเพิ่มอีก20 บาทนะคะ นี่นะคะ องค์หญิงน้อยนะคะ ใครชอบบอนรูปทรงแบบนี้โทรมาได้เลยนะคะ ก่อนรีบรีบโทรมากันนะคะ มีแบ่งแค่5ต้นนี้เท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูบอนสีตัวไหน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ